Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the, gotta keep the, gotta keep the flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto นะครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
ตัวนี้คือ signature ในการขายของร้านเราเลยมาเท่าไหร่ก็เกลี้ยงไม่เคยอยู่ติดร้านเกิน3วัน
ใช่แล้ว ครับผม ครับ
ไปหมด ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเนื่องจากว่าในเมืองไทยเนี่ยรถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายาก
ครับ ใช่ครับ
และรถมีน้อยพอเราไปหาสภาพมามันก็ไม่ได้สภาพเราอีกกับเบน
ครับผม ใช่
นะแต่วันนี้เนี่ยเราจัดให้กับคุณผู้ชมเลยนะคุณผู้ชมต้องซื้อให้ทันนะกับเจ้า
ครับ
Lexus Ls400 คันนี้
ใช่ครับผม
คันนี้ปีอะไรนะพี่เบนซ์
คันนี้ปี 95 ครับ
ปี 95 ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง
ใช่ครับ
1UZ ตั้งแต่กำเนิด
ใช่
ขับมันมาก
ครับ
และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมได้ความนิ่มนวลจากเขาแน่นอนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้พี่เบนซ์กับน้องอุ้มเนี่ยพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมจะให้คุณผู้ชมนะมาดูเจ้า rare item คันนี้นะครับกับ LS 400 นะปี 95 นะครับดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าฮะเป็นไงฮะ
ขอเริ่ม ที่กระจังหน้าเช่นเคยนะครับผมกระจังหน้าสภาพสมบูรณ์นะครับ
ครับ สวยมากเลย
แล้วก็โลโก้สภาพสวยงามนะนี่สีกันชนเงาสวยงามมากครับผม
ครับ ครับผม ทุกอย่างนะคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟลงไฟเลี้ยวทุกอย่างของเขานะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเลยดีกว่า
ใช่แล้วก็ขอให้ตากล้องตรงไฟหน้านิดนึงคือผมจะบอกว่าคันนี้มันเป็น
ครับ
generation ที่2 นะเพราะจะมีผู้ชมหลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าที่เราขายเนี่ย
ครับผม
generation แรกหรือเปล่า
ใช่
จริงๆเนี่ยคือ generation ที่ 2 แล้วเพราะว่าถ้าเป็นตัวแรกที่รูปทรงมันคล้ายกันเนี่ยมันจะเป็นไฟหน้า2ช่องอยู่นี้แต่อันนี้เป็นไฟหน้าใหญ่อันเดียว
ครับผม ดูจากไฟ ครับผม ไฟหน้าเต็ม
ใช่ก็คือจุดสังเกตว่าอันนี้คือตัวที่2นะ
ครับผม ใช่ครับคุณผู้ชมฮะและอย่างต่อมาสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะผมบอกเลยว่าคันนี้สีเต็มเต็มทั้งคัน
ใช่ สวยงามมาก
สีเงาเงาแวบแวบทั้งคันเลยสีใหม่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่นะครับได้ล้อเดิมๆของ Lexus เข้ามาเลยนะครับผม
ครับผม
นี่แล้วต่อนี่คิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับกับข้างนี้สภาพสวยงามนะครับ
ครับ ครับผมคือจริงๆต้องบอกว่า
นี่ไฟเลี้ยวไม่มีแตกหักนะ
คือรถคันนี้สภาพสวยทั้งข้างนอกและข้างในแล้วก็ perfect ด้วยเครื่องยนต์เลยดีกว่าใช่ฮะคือมันมา
ใช่ คือได้ความนิ่มนวลได้อัตราเร่งที่ดีมากแน่นอนครับ
ใช่มันมาเต็มร้อยจริงๆคุณผู้ชมผมบอกเลยอย่างที่บอกนะฮะซื้อให้ไวซื้อให้ทันนะเพราะว่าตอนหลังเราเปิดราคาไม่แพงแน่นอนนะฮะ ต่อมานะคุณผู้ชมครับมาดูฝั่งด้านซ้ายคันนี้กันบ้างฮะคุณผู้ชม
นี่ครับสภาพไฟหน้าเงาสวยงามนะครับ
ครับผม
กันชนโครเมียมเส้นนี้นะเงาแบบเงาทั้งเส้นนะครับสวยงามทั้งเส้นเลย
คือจริงๆรถเนี่ยนะฮะมันเป็นสีเทาดำนะแล้วก็ตัดด้วยคิ้วโครเมียมสีเงินนะฮะเพื่อ
ใช่
คือเพิ่มความโดดเด่นนะของคุณนะของรถคันนี้นะฮะให้ดูหรูหรามีระดับไปนะฮะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหสวยงามจริงๆนะฮะแล้ว
ใช่ นี่ต่อคันภาษีเลย
ครับผม
ภาษีคันนี้นะครับหมดเดือนกรกฎาคมปี64นะครับผม
ครับก็ยังใช้
ได้อีกหลายเดือนอยู่
หลายเดือนอยู่ฮะคุณผู้ชมฮะขับกันยาวๆเลยนะคุณผู้ชมมาทุก
ใช่ คือคันนี้ผมอยากจะบอกผู้ชมนะว่าสำหรับคนที่บางทีอยากเล่น S Class แต่ใจไม่กล้าพอผมบอกมารุ่นนี้ได้เลย
ครับ
ตอบโจทย์แน่นอน
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับ
นิ่มนวลได้แบบ S Class
และด้วยที่ผมบอกว่าเป็น rare item คุณผู้ชมลดราคาไม่ลงแน่นอน
ใช่
ราคาขายอยู่นะฮะก็มีแต่ประมาณเนี้ยแล้วคนหาเล่นกันเยอะนะฮะรถมันน้อยกว่าคนที่หาเล่นแน่นอน
ใช่
มาถึงเจ้าบ้านท้าย LS คันนี้กันบ้างคุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โหผมบอกเลยว่ามันสวยงามจริงๆนะอย่างที่ผมบอกเลยว่าคันนี้สีเต็มทั้งคันจริงๆนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วสิ่งที่ผมชอบนะคือคิ้วโครเมียมเส้นรอบคันของเขาอะ
ใช่ฮะคือมันตัดกับสีเพิ
มันเงาแบบทั้งคันด้ว่ย
มความโดดเด่นของตัวรถคุณน่ะดูมีมูลค่าดูหรูดูหราใช่ฮะ
ใช่ ครับผม เดี๋ยวเปิดกระโปรงน้องพานเปิดกระโปรงพี่หน่อย
ผ่านไปประตู
นี่ครับอันนี้คือเปิดจากด้านในรถนะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวผมจะเปิดนี้ให้ดูอีกทีก็นี่ผมเปิดจากท้ายรถก็ได้นี่
คือจริงๆท้ายนะฮะกระโปรงท้ายก็สามารถเปิดตั้งสั่งงานตั้งแต่ในรถได้นะครับหรือว่าจะไขด้านท้ายก็ได้นะฮะคุณผู้ชมคันนี้เป็นไงฮะห้องโดยห้องเก็บสัมภาระ
ใช่ ใหญ่
ดูใหญ่โต
ใช่สะใจเลย
ดูสะอาดตามากเลยใช่ฮะและต่อมาข้างใต้ผมมีอะไรฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับผมนี่นะครับล้ออะไหล่นะครับ
ล้ออะไหล่แม่ลงแม่แรงนะครับก็ยังอยู่ครบครับผม
ครับผมแล้วก็คันนี้เครื่องมือมันอยู่ตรงนี้นะนี่ผมล้อให้ดูอยู่ตรงนี้นี่
ครับผม
เปิดให้ดูเลย นี่นะครับเครื่องมือก็นี่นะ อยู่เกือบครบนะครับหายไปชิ้นนึง แล้วก็ตรงนี้นิดนึงคือคันนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นระบบเปิดกับฝาถังน้ำมันไฟฟ้า
ครับ ครับ
วันหนึ่งถ้าเราแบตเตอรี่หมดหรือ
ครับ
ไม่สามารถเปิดด้วยไฟฟ้าได้นี่มันจะมีสลักตรงนี้นะ
มีตัวดึงสลักดึง
มีตัวนี้นะผมดึงนี้นี่มันจะเด้งออกตรงนี้
ครับผม
รบกวนตากล้องอีกทีนะครับ นี่ตากล้องดูนี้นะเดี๋ยวผมจะปิด นี่ผมดึงจากตรงนี้ มันจะเด้งออก นี่นะครับก็คือสลิงเส้นนี้ยังใช้งานได้ปกติครับผม
ครับผม ต่อมานะคุณผู้ชมมาถึงขุมพลังเจ้า Lexus คันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชม
คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1 UZ 4,000 cc นะครับผม
ครับ ครับผม
กำลังเหลือแหล่เลย
เหลือๆเลย
อัตราเร่งตื้อๆเลยครับผม
ผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมอาจจะงงเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเรื่องเครื่องก่อนคันนี้คุณผู้ชมได้อะไรได้เครื่องใหม่ๆ firm ๆเลย
ครับ
เครื่องเก่านะผมบอกงี้เครื่องเก่าคันนี้คือเขาเคยติดแก๊สมานะฮะคราวนี้ลูกค้า
ครับผม
ท่านล่าสุดที่ครอบครองไปเขาไม่ชอบเครื่องตัวที่ติดแก๊ส
เคยติดแก๊ส
ยกออกเปลี่ยนเครื่องใหม่สดๆลงและไม่เคย
แต่เป็นบล็อกเดิมนะ
บล็อกเดิมด้วยตรงรุ่นและไม่เคยติดแก๊สเลยนะเครื่องคันนี้
คือข้อดีที่มันยังใช้บล็อกเดิมของเขาเนี่ยพวกแท่นเครื่องยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมกล่องฟิวส์ทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ใช่ฮะ
แล้วจะสามารถ maintenance ทุกอย่างตามคู่มือ manual เหมือนเดิมได้
ใช่ครับคุณผู้ชมนะขับกันยาวๆเลยผมบอกเลยนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนเครื่องสดขนาดนี้
ใช่แล้วคืออีกอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับคนที่อยากได้ S Class นิ่มนวลแบบ S Class แต่อยากดูแลรักษาที่ย่อมเยาวกว่านั้น
ครับ
ด้วยเหตุผลนี้เลยครับเพราะเป็นเครื่อง
ใช่
1 UZ ดูแลไม่แพงแน่นอน
โอ้ ง่ายแน่นอนครับผม มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับผม
ขอเริ่มท่อนบนตรงนี้นะครับสภาพสวยงามมากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้โครเมียมเงาสวยงามนะ
ครับ ครับผม ครับ
นี่นะครับปุ่มนี้ไม่ลอกนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็ไม่ลอกเช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงหนังตรงข้างประตูนี่รอยจีบย่นถือว่าสภาพสวยงามเลยนะครับ
ผมบอกเลยว่ามันสวย
ใช่นี่ก็สภาพหนังนี่สวยงามเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไฟตรงนี้ติดนะครับไฟตรงประตูนะ
ครับผม
ครับผมแล้วผมจะโชว์กระจกไฟฟ้าให้ชมนะครับ
ลำโพงมีตำหนินิดนึง
ลำโพงตรงนี้นะ
ครับ
เป็นรอยดำๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี่กระจกไฟฟ้า พี่เบนซ์รบกวนเปิดกุญแจ
ขอโทษครับผมยังไม่ออกกุญแจครับโอเคครับ
โอเคลง แล้วก็ขึ้น
ครับผม ครับ
ลื่นๆนะครับ
ครับผม
ลงอีกที่
ขออนุญาตปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับผม ซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เป็นยังไงกันบ้างแล้วผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าภายในคันนี้ใหม่มากๆ <laughs> ใหม่จริงๆคุณผู้ชมลองดูเบาะดิโอ้โหเบาะหนังเดิมๆเขาใช่คือใหม่มันใหม่ทั้งคันจริงๆนะคุณผู้ชมมาโอ้โหเบาะนี้แน่นๆเลยขออนุญาตนะฮะเทสระบบไฟฟ้าหน่อยครับ
แน่น กับผมเริ่มจากเดินหน้าครับ
ครับผม
ถอยหลัง
ครับผม
แล้วก็พนักพิงนะครับนี่ขึ้น
ครับ
ลง
ครับ
ใช้งานได้ครับ
ต่อมาที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะคุณผู้ชมนะทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะช่องแอร์ของเดิมนะคุณผู้ชมเห็นไหมแอร์แบ็กนะคุณผู้ชมครับคอนโซลนี่สวยๆเลยนะฮะเป็นไงฮะโอ้โห คือรถปี 95 นะรักษาสภาพได้ขนาดนี้นะผมว่ามัน perfect มากๆเลยคุณผู้ชมฮะช่องแอร์วิทยุหน้ากากแอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมครับผม เค้กเคียร์บุหรี่ที่จุดบุหรี่ด้ามเกียร์ทุกอย่างครับนี่เก็บของได้ด้วยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหเป็นไง perfect จริงๆนิดนึงลืมฮะ
นี่พี่เบนซ์อย่าลืมอีกอย่างนี่ เก๊ใหญ่เสร็จไม่พอเห็นด้านแท่งดำๆนั่นไหม
ครับผม ครับผม
กดออกมา
แฟบบางแก้ว
มา ใช้งานได้ปกติครับ
เดี๋ยวนะพี่เว้น
ครับ
ขอดูตรงนี้หน่อย
ออปชั่นเยอะเหลือเกิน
โอ้โหชอบกินลูกอมฮอนเหมือนผมเลยอะ
เอา
<laughs>
ฮอนสีนี้ยังไงเนี่ย
นึกว่าอะไร
แล้วก็นี่นะครับขอต่อตรงเกหน้านิดนึง
ครับผม
นี่นะเกหน้าตัวนี้
เขาจะมีบนล่าง
เขาจะมีช่องนี้ใส่ซีดีมานะครับนี่ผมจะกดออกให้ดู
ใส่ซีดี ครับ
ตึ๊กเนี่ยนี่นะครับเป็นของ Lexus ใส่ได้6แผ่นนะ
ครับผม
ก็คือใช้งานได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้
เก็บของ
จะเป็นที่เก็บของอยู่ข้างล่างนี่
ครับ
นี่ฮะใหญ่ๆเลยครับผม
ครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะ
แล้วก็นี่อีกอย่างพรม
โอ้โห
เป็นพรมของเขาตรงรุ่นนะ
ใช่
แล้วก็ในฝั่งนู้นถ้าผมจำไม่ผิดฝั่งคนขับมันจะมีโลโก้ Lexus มาเลยครับผมก็คือของตรงรุ่นเขาเลย
ครับผม ใช่ครับผม
ฝั่งนี้ก็มีนี่นะฮะมีโลโก้ Lexus มาเลยตัดตรงรุ่นเป็นพรมหนาๆมาเลยครับ
มีโลโก้ Lexus นะฮะใช่ครับ ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อมานะฮะมาดูแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผม
ขอเริ่มจากท่อนบนนะครับสภาพสวยงามนะครับ
ครับผม ครับ
นี่โครเมียมเงาสวยงามนะ
ครับ
ปุ่มนี้ไม่มีร่องนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ลงมาตรงนี้ก็สภาพสวยงามนะครับหนังตรงนี้แผงประตูสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับผม เดิมๆเลย
แล้วก็ตรงนี้ไม่ร่องนะแล้วก็ตรงนี้นิดนึงว่าคือตัวผ้าเนี่ยใช่เรามีอยู่
ครับ ผ้าลำโพง มันหลุดว่างั้นเถอะ
ใช่มันหลุดเดี๋ยวเราแก้ไขให้ครับผม
มันหลุดเดี๋ยวผมแก้ไขใส่เข้าไปให้
ใช่แล้วก็นี่ตรงนี้นะไฟตรงนี้ไฟประตูใช้ได้นะครับ
ครับ
ต่อที่กระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง แล้วก็ขึ้น นี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับผม
แล้วก็มีแก๊ปฝั่งนู้นนะผมลืมรีวิวไปอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวกับกระจกไฟฟ้าก่อนดีกว่า
ครับผม
นี่อ่ะปรับขวาปุ๊บนี่ ขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลง
ครับ
คือตรงตำแหน่งที่ผมบอกผมลืมรีวิวไปเนี่ยรบกวนตากล้องตรงนี้นิดนึง คือตรงนี้ครับผมมันจะเป็นปุ่มปรับเพื่อปรับ safety belt ขึ้นลงได้
ใช่ครับขึ้นลงได้
รบกวนพี่เบนซ์ปรับฝั่งคนฝั่งนั่งพี่เบนซ์ดีกว่าจะเห็นได้ชัด
มันจะขึ้นลงได้นะฮะ belt ตัวนี้นะครับ
พี่เบนซ์
ตวนี้
เดี๋ยวัพี่เบนซ์ปิดประตูเข้ามาเลยครับผม แล้วพี่เบนซ์กดขึ้นตรงข้างประตูนะครับ
โอเค โอเคดูนะฮะ
ให้ ผู้ชมดูตรง belt นะ
เห็นไหม
เห็นไหมมันจะเลื่อนขึ้นไฟฟ้า
ไหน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 
นี่ฮะนี่ฮะ
ตรงนิ้วชี้พี่เบนซ์น่ะเห็นไหม
นี่ พี่กดตรงนี้นะฮะได้
กดตรงแผงประตูนะครับเห็นไหม
ปรับตำแหน่ง belt ครับผม
แล้วก็รบกวนตากล้องเนี่ยช้อนตำแหน่งเดียวกันของคนขับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู รบกวนนิดนึง เดี๋ยวผมมาลงนะ
ครับ
นี่ เห็นไหมใช้งานได้นะครับ
ครับผม
นี่ขึ้น ใช้งานได้นะครับ
เป็นไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะคุณผู้ชมนะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะคือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมนะหนังก็ยังสวยอยู่นะฮะทั้งเบาะนั่งและพนักพิงครับต่อมาเทสระบบไฟฟ้าครับ
แน่นๆครับผม ขอเริ่มจากเดินหน้านะครับ
ครับ
แล้วผมก็ถอยหลัง
ครับ
กระดกข้างหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็กระดกข้างหลังครับ
ครับผม
แล้วก็พนักพิง
ครับ
นี่นะครับ
ครับผม
ใช้งานได้ปกติครับผม
โอเคฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาที่พวงมาลัยนะฮะ Lexus คันนี้นะก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคุณผู้ชมฮะแต่มันมี
ครับผม
option อะไรนะฮะ
ผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนเลยผมถอดกุญแจออก
ครับ มา
เขาจะหุบเข้าไปครับผม
เพื่อให้เราได้ลงสะดวกขึ้นลงสะดวกใช่ครับผม
ใช่เขาออกง่ายๆครับผมเวลาผมจะกลับรถไป
หน้ามืด
แล้วก็อ่ะไหนๆก็ดับรถแล้ว
ครับ
ให้ดูไมล์หน้ามืดตอนนี้ดับหมดนะ
ครับดำปีเลย
ดับปีเลยผมเสียบกลับเข้าไปนี่นะครับพอเสียบกลับปุ๊บพวงมาลัยดึงขึ้นแล้วผมบิดกุญแจไปที่
มองแล้วไม่เห็นเลย ครับ
on เตรียมสตาร์ท
ครับ
เห็นไหมก็คือไมล์หน้ามืดใช้ได้หมดนะครับ
ครับผม
นี่แล้วก็พวกไฟเตือนนู่นนี่นั่นติดครบหมดนะครับ
ครับผมแล้วคุณผู้ชมฮะลองดูนะฮะไหนๆก็ไปที่ไมค์แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมฮะคันนี้นะฮะบอกเลยนะวิ่งมาเพียง 141,171 กิโลแต่ว่า
อันนี้คือเครื่องตัวเก่า
อย่างที่ผมบอกนะฮะคุณผู้ชมอันนี้คือเครื่องตัวเก่านะฮะแล้วก็จริงๆเครื่องตัวใหม่ตัวนี้บอกได้เลยว่าวิ่งไม่ถึงแสน
ใช่สดมากแน่นอนครับ
นะคุณผู้ชมสดแน่นอนใช่ครับคุณผู้ชมครับ มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับผม
ครับผมท่อนบนนี้ก่อนนะครับนี่สภาพสมบูรณ์นะ
ครับผม ครับ
ลายแบบลายหนังๆนี้ชัดเลยนะครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็โครเมียมตรงนี้ชิ้นนี้สวยงามนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปุ่มลายไม้ตรงนี้สวยงามครับ
ครับ
หนังตรงนี้ไม่ขาดนะครับสภาพจีบย่นสวยงามเลย
ครับ ครับ
แล้วก็หนังตรงนี้สวยครับแล้วก็นี่ไฟมุมประตูด้านล่างนิดนึง
ครับผม ครับ
ติดนะครับใช้ได้ปกติครับผม
ครับ ครับผม
ขอต่อที่กระจกไฟฟ้าครับผมนี่ลง ขึ้นผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าที่เห็นเราปรับกระจกไฟฟ้ารอบคันแล้วก็กระจกที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเนื้อสีของกระจกนะครับ
ครับผม
อันนี้คือไม่ใช่ติดฟิล์มนะลองให้ดี
ครับ
เนี่ยที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยเห็นไหมไม่มีฟิล์มนะครับ
ครับผม
ก็คือเป็นเนื้อกระจกเขาได้สีเขียวอย่างนี้มาเลย
ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสวยใสจริงๆนะฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะครับผมนี่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายข้างหลังกันบ้างคุณผู้ชมดูดิโอ้โหแผงเขาคือต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกว่ารถปี 95 คือสภาพภายในขนาดนี้ถือเรียกได้ว่าสวยเลยดีกว่าคุณผู้ชมมาทุกอย่างครบนะครับแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ของเขาเนี่ยที่จุดบุหรี่ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่ขอโทษทีผมลืมเปิดให้ดูเพราะฝั่งคนนั่งด้านขวาเนี่ยมีเหมือนกัน
ครับใช่ครับผม
แล้วก็รูจุดบุหรี่เนี่ยพอมีสองข้างข้อดีก็คือสามารถชาร์จโทรศัพท์แยกของใครของมันได้เลยด้วย
ใช่ครับผม
ขอดูหน่อยขอดู
ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ผมลืมไปนี่มีเหมือนกัน
ครับ
นี่แล้วก็ซื้อพวกตัวที่เป็นปลั๊ก USB เสียบปุ๊บชาร์จโทรศัพท์ของใครของใคร
ครับ เพื่อชาร์จโทรศัพท์ได้เลย
ของใครของมันเลยซ้ายขวาแยกกันไป
ใช่ครับคุณผู้ชมมาขออนุญาตนะต่อมาผมขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้านิดนึงครับผม เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะ เฟี้ยวมากเลยผมชอบกระจกเขาลงนี้นะ นะ โอ้โห ใช้งานกันได้นะครับคุณผู้ชมฮะต่อมานี่นิดนึงนี่ คุณผู้ชมเห็นไหมผมชอบมากเลยรถที่มีช่องแอร์ด้านหลังอย่างที่บอกทุกๆคลิปเลยคือเราไม่ต้องไปแย่งแอร์ด้านหน้าคนขับอ่ะซึ่งกลัวความเย็นไม่ถึงนี่อันนี้ถึงแน่นอนคุณผู้ชมฮะปรับแรงปรับเบาได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ มันไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะพี่เบนซ์มองมุมเสาบนด้วยครับผม
ใช่ฮะ ข้างบนหัวเรานี่ข้างบนหัวเราก็มีนะ
เห็นไหม
นี่ลมออกแอร์ออกอยู่เลยนะ
ใช่เพราะเราเปิดกุญแจ on ไว้เพื่อให้เปิดกระจกได้ก็จะมีลมแอร์ออก
ใช่ฮะคุณผู้ชม คือแอร์ถึงแน่นอนข้างหลังเนี่ยเย็นๆแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ต่อมาคุณผู้ชมเห็นไหมคืออย่างที่บอกไม่ใช่ว่าพรมนะฮะของ Lexus จะมีแค่ข้างหน้านะข้างหลังเนี่ยคือเขาเรียกว่าพรม5ผืน
ใช่ครบ5 ชิ้นเลยครับ
นะทุกอย่างครบนะฮะซึ่งเป็นของ Lexus นะครับผมเดิมๆยังมีอยู่ครบนะฮะมาถึงเบาะนั่งกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะเบาะนั่งเนี่ยเป็นไง สภาพสวยไหมผมบอกได้เลยว่าสวยนะฮะเบาะนั่งและก็พนักพิงเนี่ยอยู่ในสภาพที่
สวยกิ๊บ
สมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผมนะฮะก็คือ
นี่ที่เท้าแขน
นี่เท้าแขนนะฮะอันนี้เท้าแขนเนี่ยความพิเศษของมันคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมเปิดให้คุณผู้ชมดูดีกว่า คือจริงๆเห็นไหม
ไม่ธรรมดานะครับ
คืออย่างแรกเลยไว้ของได้วางแก้วได้นะฮะและสามารถ control นะฮะ control ได้ทั้ง จะเป็นแอร์นะครับแอร์ระบบแอร์นะครับ
ใช่
air controller นะครับแล้วก็วิทยุนะฮะ
ใช่
คือคุณผู้ชมสามารถปรับได้หมดเลยว่าจะให้แอร์หรี่ให้เบาหรือเปลี่ยนวิทยุได้เลยตรงนี้
ใช่แล้วคือที่มันปรับได้เนี่ยไม่ใช่ว่าปรับได้อย่างเดียวนะมันมีหน้าจอขึ้นตรงนี้ให้ดูด้วยนะครับเพราะตรงนี้เราเป็น
ครับใช่ฮะมีหน้าจอ
FM อยู่นะ
FM อยู่
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเห็นไหม
ครับผม
มันเปลี่ยนได้นะครับ
ครับผมเปลี่ยน channel ได้
แล้วหน้าจอตัวนี้เปลี่ยนตามเลย
ใช่ครับ
แล้วก็นี่พอผมอันนี้ผมจะปรับเป็นแอร์ตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวนะ เนี่ยมันจะมีเสียงตึ๊ดตึ๊ดทำงานอยู่อะครับ นี่ อันนี้ก็คือเป็นตัว on off ของแอร์เขาเดี๋ยวตอนรีวิวขับเดี๋ยวจะกดให้ดูว่าตอนนี้เราไม่ได้สตาร์ทรถ
ครับ ใช่มันต้องสตาร์ทรถนะครับ
ครับอันนี้ก็คือปิดไปเลยเห็นไหมจอดับแล้ว
ครับผม
แล้วผมก็เปิดขึ้นมานี่ใช้งานได้ปกติครับผม
ครับผม
มาถึงตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็นั่งอยู่ในเจ้า LS400 แล้วนะครับโอ้โหผมชอบมากคุณผู้ชมผมต้องบอกก่อนรถที่ใหญ่ๆยาวๆและทรงแบนๆอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นผมนะ เรียบร้อยเรียบติดดินใส่ล้อแน่นอน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะตอนนี้รถติดพอดี
ครับ
นะฮะผมจะให้คุณผู้ชมดูอันนี้ก่อนนะครับ ข้างหลังดูสภาพนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะเท้าแขนเนี่ยคุณผู้ชมเปิดมาเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับสามารถ control จากตรงนี้ไปด้านหน้าได้
ได้
เดี๋ยวผมจะ test ให้คุณผู้ชมดูนะตอนนี้ผมฟังอยู่คลื่น 91.5 นะ
ครับ
แล้วก็ผมจะเร่งเสียง นี่เห็นไหมฮะเสียงก็จะขึ้นมาเรื่อยๆผมก็จะเปลี่ยนช่อง ไปเรื่อย ใช้งานสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ นี่ก็หรี่ลงนะฮะแล้วก็ส่วนในด้านของแอร์
ครับ
นะฮะตอนนี้เนี่ยข้างหน้าเขาขึ้นอยู่นะฮะ
25ครับ
25
25แล้วก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้
ใช่ฮะ
อันนี้เป็นชุดของท่อหลังครับ
ผมกดเลยนะผมกด
ครับ
on ปุ๊บเห็นไหม
ดับไปแล้ว
ดับ
ดับไปแล้วดับไปแล้วตอนนี้เนี่ยเราสามารถ control แอร์จากด้านหลังได้
control ด้านหลัง ครับ
นี่นะฮะ
25.5
25.5 26 27 28 26 27 28
แล้วตากล้องแพนมาข้างหน้านี่ตรงกันเลย
เห็นไหมฮะ ผมจะ pan ไปข้างหน้าอีกนะฮะ
เนี่ยตรงกันแล้ว
โอเค ครับผม
28นะฮะต้องบอกเลยว่ามัน คือสำหรับผู้บริหารที่นั่งเนี่ยคุณสามารถนะครับ control เจ้าเรียกว่ารีโมทแล้วกัน
ครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยได้อย่างสบายเลย
ครับผม
นะฮะเขาใส่ใจในรายละเอียดมาก
จริงๆ จริงๆเมื่อกี้พี่ก๊อฟขาดอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้พี่ก๊อฟปรับ FM โชว์ไปแล้วใช่ไหมพี่ก๊อฟตกตรงฝั่งปรับวิทยุอ่ะพี่ก๊อฟเห็นมันจะมีคำว่าโหมดไหม
โหมด
พี่กดโหมดปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็น CD
ดูโหมดก่อนนะปั๊บ
ขึ้นไหมเป็น CD
เดี๋ยวนะผม เอาโหมดฝั่งนี้ตายฉันไปกดแอร์
ฝั่งวิทยุ เห็นไหม
โหมดเสร็จปุ๊บ ซีดี
มันจะขึ้นเป็นซีดี
ด้านหน้าก็เป็นซีดีแล้ว
ด้านหน้าเป็นซีดีนะครับ
ใช่
โอ้โห
เฟี้ยวฟ้าว
บอกเลยเฟี้ยวจริงๆ
อ่ะขอก่อนเลย
ใช่
นะฮะ
โล่งๆแล้ว
เอาโล่งๆครับโอ้ยก็ไม่โล่งมากนะโอ้ยรถก็ติดนะเนี่ยคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงเวลาของคนเลิกงานตอน
โอ้ เฮ้ย ก็คือ
ใช่
เย็นจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมดู รถติดไหม
รถติดมาก
ติดมาก
รถเยอะมากฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเครื่อง 1UZ
ครับ
สุดยอด
มาเต็มข้อเลย
อัตราการเร่งเป็นไงอุ้ม
โอ้โห
<laughs>
หลังติดเบาะครับตืดๆแน่นอน
เต็มข้อเลยฮะ
โอ้โห
ใช่แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ก็นิ่มๆเลยครับผม
ครับ
ส่วนช่วงล่างก็คืออยู่ในระดับแนวเดียวก็ต้องพูดได้เลยว่าระดับเดียวกับ S Class อะ
อืม
นิ่มนวลเหมือนกันแน่นอนครับผม
คือผมต้องบอกก่อนว่า ผมตอนนี้ผมแยกไม่ออกแล้วว่าระหว่าง Toyota Crown กับ Lexus Ls400 เนี่ยอันไหนมันนิ่มกว่ากัน
ครับ
โอ้สูสีนะ
ชักลังเล
แล้วจะเอาอีกคัน
พอก่อน
เฮ้ย
นี่ตัวแอร์แยกด้านหลัง
ครับ
นะอ่ะ
แล้วก็เนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูนี้ไฟอันนี้ใช้ได้นะครับนี่
ไฟ ครับผม ครับผม
แล้วก็นี่ใช้งานได้นะครับ
ครับ
แล้วก็
ครบนะครับ
คือรถมันติดตอนนี้จริงๆอ่ะคือมันมี cruise control อยู่ข้างมือขวาผมเนี่ยคือใช้งานได้นะอันเนี้ยใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือรถมันติดเอาเป็นว่าการันตีว่ามันใช้ได้
ไม่เลยไม่สามารถเลยไม่สามารถลองให้คุณผู้ชมได้ดูได้
ก็คือการันตีให้
ใช่ ว่า
อ่า
ว่า
cruise control ใช้ได้
cruise control ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ครับ
โอ้โหติดจริงว่ะ
<laughs> นึบแหละ
หนึบเลย
เอาเป็นว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชม
สีสวยภายในสวย
ใช่
คุณผู้ชมได้ความนิ่มนวลแน่นอนผมการันตีเลยดีกว่า
คือได้ความนิ่มนวลแบบ S Class body ใหญ่ๆแบบสไตล์ S Class แต่ดูแลแบบ maintenance ได้ราคาแบบ Toyota พี่ ถูกๆกระเป๋าแน่นอน
และที่สำคัญนะขับไปนะผมบอกเลยบนท้องถนนเนี่ย ไม่เหมือนใครครับ
ใช่
เงียบนะเงียบมากเลย
หรือจะอีกที
อีกทียังไงล่ะโหดูรถดิ
เอออ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Lexus Ls400 คันนี้
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ หายากมาก
ครับผม
ตอนนี้กลายเป็นรถ Rare item ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น Lexus
ครับ
Toyota Crown
ใช่ฮะ
Nissan Infiniti
ครับ
Nissan President
ใช่
จากที่เราเคยเอาเข้ามาขายกันโอ้โหตอนนี้กลายเป็นรถที่เอื้อมยากแล้ว
ใช่ครับผมแล้วคือราคาพวกนี้อย่างที่บอกว่ามันไหลขึ้นไหลขึ้นตลอดนะ
ใช่นะฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมจัดให้คุณผู้ชมนะครับในราคาพิเศษ
ครับ
จัดไปในราคา 269,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ครับขายเงินสดอย่างเดียวนะฮะอยากให้คุณผู้ชมได้มาลองขับนะครับหรือถ้าท่านใดที่ไม่สามารถมาลองขับได้นะฮะเดี๋ยวเราจะ test เรา test ไปแล้วแหละ
ใช่
ก็คือว่าจะให้น้องอุ้มเนี่ยไปส่งให้คุณผู้ชมถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
ผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ